นี่เราเราพี่น้องไม่มีอันนี้อ่ะ
โอ้ย
อะไรอ่ะก็ให้ไปแล้วตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่ได้แกะ
เจ๊
ฝากหน่อยค่ะฝากฝากฝากวิดีโอหน่อยค่ะ
ไม่ได้แกะไม่ได้แกะ
อันนั้นอันนี้ฝากวางตรง
ได้ค่ะจะถือให้ค่ะเดี๋ยวคือโปรโมทให้
ไปนะ
นี่นี่นี่หนูบอกมาอยู่หนึ่งสองสาม
ได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ยังไม่ได้เซตของเราเลย
ไอ้แจ๊คไม่ได้ใส่โอ้ใส่เลยว่า
ใส่แล้ว
นี่ คนเดียว
ก็มีทุกคนแล้ว
เออก็ส่งไปให้คนแล้ว
ก็ส่งไปให้ทุกคนแล้วนี่ไงอีเจ๊แล้ว
ขออีกที
มีแต่ว่าไม่ได้แกะ
น้องขออีกที
ขออีกที
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้อีก
เอากิฟมันเป็นวิดีโอเปล่าวะ
ใช่ใช่เอาวิดีโอนี่แหละ
เย้ เราได้เจอเพื่อนแล้วสิบสี่วัน
เราได้ออกแล้ว
พี่มาแจ๊ติดยัง
มาค่ะค่ะเดี๋ยวรอแจ้ง เออสีดำน่าจะเด่นนะ
ใช่ใช่สีดำ
อย่างนี้เอาสีขาวให้นุชก็ได้นุชใส่สีดำ
เจ๊เช้าอ่ะ
เอาขอสักสี่กันดิ
ติดติดเป็นแว่นเลย
เอาไหม น้องพี่พี่พี่
หมดยัง
ไม่ได้เอามา
นานหมดแล้ว
ไม่ได้เอามา
อยู่ข้างบน
ไม่ได้หยิบมา
โอเค
อ่ะ
มา
หนึ่งสองสาม เยี่ยมโอ้แม่งอยู่แต่ในห้องแบบไม่มีอากาศ
เออว่ะเดี๋ยวเราอย่างนี้ใส่ดีกว่าอยู่ข้างบน
ไม่มีแดดแดดแบบเสียดายเลยไม่
นี่ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้เจอกัน
เจอกัน
ไม่ได้เจอกัน
สิบสี่วัน
ไม่เจอเลย
เลย ไม่มีอากาศเลยว่างั้นไป
ไม่เจอเลย
ไม่รู้ด้วยว่าใครอยู่ห้องไหนเนี่ย
ช่องสามค่ะโปรโมทได้ด้วยเนี่ยเห็นไหม
อีเจ้ หนู
เจ๊ที่ไหน
ขอบคุณค่ะ
ออน ติดนิสัยพี่ไอ้กิฟได้ไงเนี่ย
อะไรอะไร
อะไร
ลืมโทรศัพท์ไปในห้องน้ำ
เอ้า
แต่เสียงว่าออน
ห้องห้องไหนสวัสดีค่ะแจ๊
สวัสดีค่ะพี่ยุ้ยค่ะ
เออ
คิดถึงอ่ะไม่ไม่เจอกันเลยหนู
โอ้คิดถึงกัน
ไม่รู้เนี่ยห้องไหนอยู่ห้องไหนกันบ้างด้วย
คุยกันตามสายอย่างเดียว
นี่คิดดูว่าตอนเดินขึ้นมา มาถึงอะไรอะค่ะ
เออ
การที่ป้าให้ให้ลงมาทีละคนใช่ปะ
เออ
แล้วทีละคนทีละคนก็เดินส่งขึ้นห้องปุ๊บเล็กไปรับอีกคนหนึ่งมาทีละคน อยู่จนถึงสิบสี่วันเขาอยู่ห้องไหนกันบ้าง
ยังไม่รู้
เมื่อกี้หน้าหน้าไปอ่ะเราร้องไห้เฉยเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ต้องกลับต้องกลับบ้านมาเนี่ย
งั้นพี่ confirm เลยนะ สิบสาม
บ้านไหนคะ
สิบโมง
บ้านที่ลาดลีไม่กลับ
เราทะเลกลับ
ยังไม่กลับ
ยังไม่
อยากเหมือนเหมือนคิดเหมือนคิด
กลับก็ได้ กำลังคิดอยู่ว่าอันตรายหรือเปล่า
เออจริงเราอันตรายเขานะ
เราอะเราอะไม่ใช่เราอะคือ ถ้าเราอยู่เนี่ยแล้วเรากลับบ้านเลยก็ไม่อันตราย
เออใช่
แต่ถ้านี่เราไปเรียนต่อเราก็ต้องไปนู่นต่อก็ต้อง คิดอยู่